No, my master not get no color. Yeah, my master not get no color. Uh, together we are go feel that soul. Run the dance floor.
いつも一人で歩いてた。
ทุกคนครับ ทุกคนรู้สึกไหมครับ รู้สึกถึงความร่ำรวย อะเฮือนะฮะ <laughs> เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม OkamiJ แล้วก็รายการ Mir4 Guide by OkamiJ จากช่อง OkamiJ กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมว้าวว้าวนะหลายคนนี่บอกเลยว่าหลุดกันละแนวนะฮะอัพเทคนิคแคนนะช่วงนี้เกมก็มีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวก็ต้องรอเขาปรับปรุงนั่นเองนะครับผมเมื่อกี้ก็พูดถึงเกี่ยวกับความร่ำรวยไปนะลองมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับกับการตีบวกขายของในเกมนี้นะบันเทิงมากเลยนะครับผมก็ไกด์ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำการหาเงินจากการตีบวกไอเทมบวกหกนั่นเองนะครับผมว้าวว้าวนะขายได้แบบสนุกมากนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้ก็ขายได้นะอ่า บวกหกนะครับผมขายแปดสิบทองเนาะ อันนี้ก็เสื้อเพิ่งขายไปนี่เลยนะฮะวันนี้เลยนะครับผมอืม ก็จะมีอีกหลายๆตัวของผมนะครับที่ขายไปเนาะ โอเค การลงทุนนั้นย่อมมีความเสี่ยงนะฮะ ก็ถ้าคุณไม่ลงทุนนั่นแหละเสี่ยงที่สุดนะครับผม โม้มากไปละนะฮะก่อนอื่นก็ผมก็จะพาทุกคนไปที่เมืองกันก่อนแล้วกันนะฮะก็เราก็มาถึงหุบเขาอสรพิษกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็จะมาอธิบายวิธีการหาเงินจากการตีบวกไอเทมบวกหกกันเลยนั่นเองนะครับผมทุกคน เออผมต้องหาคลังก่อน เอาล่ะ นี่เลยนะฮะ ด้วยการตีบวกไอเทมบวกหกแล้วเอาไปขายเนี่ยทุกคนผมแนะนำนะครับหาไอเทมที่มีเครื่องหมายตาชั่งนะครับแบบนี้นะทุกคนอ่า นี่ผมดองไว้เยอะมากเลยนะครับ ที่มีเครื่องหมายตาชั่งเนาะแล้วก็ไอเทมที่เป็นพื้นหลังสีเขียวนี่แหละครับอ่า ที่ผมใช้หาเงินนะแล้วก็ระดับพิชิตนะทุกคนต้องแนะนำเลยใครที่เก็บเสื้อหรือว่าชุดอุปกรณ์เครื่องประดับได้ระดับสองแบบนี้นะระดับหนึ่งก็ได้นะครับระดับหนึ่งก็ได้นะเยอะๆแบบนี้แหละต้องมีเลเวลสี่สิบกว่ากันแล้วล่ะนะครับผมแล้วก็ แต้มพิชิตนี่แนะนำให้เป็นหอคอยแห่งชัยชนะนะครับผม ที่ นี่เลย ขั้นแปดหรือขั้นเก้านะครับเราจะโดนภาษีตลาดน้อยลงนั่นเองนะครับ อ่า ถ้าขั้นแปดเนี่ยโดนภาษีตลาดไปสิบสี่เปอร์นะแล้วก็ขั้นเก้านี่โดนไปสิบเปอร์นะครับผมขายเจ็ดสิบทองก็จะโดนหักเจ็ดทองเนาะเดี๋ยวไปดูของผมที่ขายไปนะ เนี่ยขายไป แปดสิบ โดนหักแปดทองนะครับ หายไป สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะ เอาล่ะเรียบร้อยนะ เมื่อทุกคนมีการเตรียมแบบนี้เรียบร้อยนะ อุ๊ยอุ๊ยมาซื้อยาเฉยเลยนะครับ ผมก็จะเปิดต้นทุนที่ใช้ในการตีบวกให้ทุกคนดูนะ อ่า เราต้องรู้ต้นทุนก่อนใช่ไหมว่าเราจะใช้ทุนเท่าไหร่ในการตีบวกนะครับ ผมจะเอาออกมาหนึ่งชิ้นนะครับ เอาเป็นประดับแล้วกันนะฮะ เครื่องประดับ แล้วก็กดเสริมพลังไปเนาะ เนี่ยการตีบวกแต่ละครั้งนะครับ เราจะใช้ Dark Steel อยู่พันหนึ่งนะครับผม แล้วก็ใช้หินเพิ่มประสิทธิภาพชั้นดีนะครับผม หนึ่งอันนะครับผม แล้วก็ใช้ทองแดงเนี่ย สามพัน นะครับผม ซึ่งในการตีบวกของเราเนี่ย เราจะกดแบบเสริมพลังอัตโนมัตินะ เราไม่มานั่งตีทีละอันนะครับ มันจะเหนื่อยนะ เราก็จะกดไปถึงขั้นหกเลยนะครับผม แล้วผมก็จะเปิด Excel ให้ทุกคนดูนะครับผม อ่า เอาไปขั้นหนึ่งแล้วกัน นี่ขั้นหนึ่งนะครับ ใช้หินเสริมประสิทธิภาพหนึ่งอันนะครับผม Dark Steel หนึ่งพัน แล้วก็เงิน สามพัน ทองแดงเนาะ ผมเปิด Excel ให้ทุกคนดูเลยนะครับ ในช่องในนี้นะครับ เราจะใส่ได้ สิบสอง ชิ้นนะ ไอเทม แล้วก็ใส่ไป สิบสอง ชิ้นเลยนะครับผม Dark Steel นี้ก็จะใช้เป็น หนึ่งครั้งเราใช้ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับทุกคน คูณ สิบสอง ชิ้น แล้วก็คูณหกนะครับ เพราะว่าเราจะตี หก ครั้งไปขั้นต่ำนะ ก็จะใช้ Dark Steel อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับผมทุกคน แล้วก็ทองแดงนี่ผมไม่คำนวณให้แล้วนะครับ ก็จะใช้ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ทองแดงนะครับ แล้วก็หินเสริมพลังอยู่ เจ็ดสิบสอง นะขั้นต่ำนะ มันจะไม่ติดแบบเป๊ะๆแน่นอนนะ มันจะใช้เยอะมากกว่านี้นะ อาจจะเลทๆไปหน่อยเนาะ แล้วเราก็มาดูถ้าคิดเป็นทองนะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับ เป็นราคาทองเท่าไหร่นะครับผมอ่า เราจะรู้ว่าต้นทุนเรากี่ทอง แล้วก็เราจะขายได้กี่ทองนั่นเองเนาะ ก่อนอื่นก็พาทุกคนมาตลาด อืม ไปที่ตลาดกันนะ มาดู rate Dark Steel เนาะ Dark Steel อยู่ที่ หนึ่งแสน Dark Steel แปดสิบเก้า ทองนะ ถ้าใครมีเงินเยอะเนี่ยก็เหมาแบบ แปดร้อย ทองนะครับผม ก็จะได้ หนึ่งล้าน Dark Steel เนาะ อ่า อันนี้ก็เราจะคิดแบบแพงๆแล้วกันนะครับ หนึ่งแสน Dark Steel เท่ากับ แปดสิบเก้า ทองเนาะ ผมก็ใส่ตรงนี้ เมื่อเช้ามัน เก้าสิบเก้า นะครับ ผมก็เลยใส่ เก้าสิบเก้า นี่ที่สีเหลืองๆนี้เรากรอกเองนะครับผม แล้วมาดู rate ของทองแดงกันบ้างนะครับ อ่า เหรียญเงินเก่านะครับผม อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ จริงหรือไม่นะ ไม่ใช่แล้วนะครับ ศูนย์จุดแปดห้า เนาะ ประมาณ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ เราเอาแพงที่สุดก็ได้นะ เนี่ย ถ้าใครซื้ออันนี้ก็ได้กำไรนะครับ ศูนย์จุดแปดแปด เนาะ แล้วก็หินเพิ่มประสิทธิภาพนะครับผม นี่เลย เราใช้พื้นหลังเขียวเนาะ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับ เดี๋ยวผมแก้ชื่อในไฟล์ Excel ให้นะครับ ที่จริงเป็นหินเพิ่มประสิทธิภาพเนาะ ศูนย์จุดเจ็ดสอง เรียบร้อยนะครับ รวมต้นทุนเนี่ยก็จะใช้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสี่ทองนะครับผม อันนี้เป็นเรทแบบต่ำๆมากเลยนะครับ แล้วก็กะเผื่อไปสักหนึ่งร้อยห้าสิบทองก็ได้นะครับ ส่วนสูตรคำนวณพวกนี้เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับผม อันนี้เราใช้ เจ็ดหมื่นสองพัน เนาะ แล้วก็อันนี้เราใช้ สองแสน กว่า แล้วก็หินเพิ่มประสิทธิภาพเราใช้ เจ็ดสิบสอง อันนะครับผม จำไว้นะครับ ทุนเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทองแล้วกันเนาะ อ่า กะไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ทองนะครับ เมื่อเราเตรียมครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาตีบวกกันนั่นเองนะทุกคน อันไหนขายดีสุดนะ ก็ เกือบทุกชิ้นนะครับ ถ้าเป็นประดับคิดว่าน่าจะขายดีมากที่สุดแล้วนะ เพราะว่าประดับใช้ได้กับทุกตัวละครนะครับ ทุกคน คนที่ซื้อเนี่ยเขาก็จะซื้อไปใส่ในคัมภีร์นั่นเองนะครับผม เอาเป็นสร้อยนี้แล้วกันเนาะ โอเค สิบสอง ชิ้นนะครับทุกคน อ่า นี่เลยทุกคนที่เขาตีบวกกันแล้วนะครับ เขาจะไปใส่ในคัมภีร์นี้เนาะ นี่ขั้นต่ำก็บวกหกนะครับ ก็ช่วยเพิ่ม ซี พี ให้เยอะเยอะมากเลยนะครับ อ่า จากนั้นเมื่อเราเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยนะ เราก็มาเสริมพลังกันแค่นั้นเองนะครับผม กดเสริมพลังเนาะ อ่า แล้วก็ กดเสริมพลังอัตโนมัตินะครับ ใส่ไปนะครับผม แล้วก็กำหนดเป็นตีบวกหกเลยนะครับผม แล้วก็มาคำนวณไว้ก็ได้นะครับ ว่าเราเสีย Dark Steel ไปเท่าไหร่เนาะ แปดเจ็ดหกจุดห้า นะครับผม ผมจดบันทึกไว้เนาะ ทองแดงนี่ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าหินเพิ่มประสิทธิภาพก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับผม เอาจริงๆมันหาซื้อที่ เอ็น พี ซี ได้ถูกมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าซื้อตรงไหนเนาะ แล้วเราก็เสริมพลังกันไปเลยครับทุกคน กดเสริมพลังไป โอกาสในการบวกห้าขึ้นบวกหกเนี่ย มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกคน สิบ ชิ้นต้องได้สามชิ้นนะ เนี่ยผมใส่ไปสิบสองชิ้นผมได้สี่ชิ้นนะครับทุกคน โอเคนะ แล้วก็เขาก็บอกว่าเราเสียไปเท่าไหร่นี่ไม่ต้องจดไว้ก็ได้ <laughs> จดไว้ทำไม นั้นดีนะฮะ เราก็มาใส่ต้นทุนของเรานะครับผม แปดหมื่นสามพัน เนาะ โดยปกติเนี่ยผมเสริมพลังหรือว่าตีบวกไปเนี่ยผมไม่ค่อยได้จดนั่นเองนะครับผมทุกคน ผมว่ามันคุ้มอยู่แล้วนะ ไม่ต้องจดอะไรมากแล้วก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ใช้ แปดสิบสาม นะครับ ต้นทุนของเราที่ผมกะไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทองใช่ไหม ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เนาะ ไฟล์ Excel ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมแจกใต้คำอธิบายใต้คลิปนั่นเองเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ทองนะทุกคน เรามาดูราคากันนะครับ สี่ชิ้นที่บวกติดไป นี่เลย อันนี้ใส่ในคัมภีร์ได้เนาะ ก็ดูที่ราคาตลาดนะครับ เนี่ย บางคนเนี่ยเขาขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ ทองนะทุกคน อ่า ผมแบบคนขายถูกนะครับ ผมขาย แปดสิบ เองนะครับ ถ้าสมมติว่าผมขายถูกๆไปนะ เครื่องคิดเลขมานะฮะ รุ่นพิมพ์เอง แปดสิบ นะครับผม คูณสี่นะ ผมจะได้ สามร้อยยี่สิบ เนาะ ลบกับต้นทุนนะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กว่าทองนะ แต่ถ้าผมขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตามเขานะฮะ แล้วก็ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดห้า นะผมจะได้กำไร สี่ร้อย กว่าทองเลยนั่นเองนะทุกคนง่ายไหมง่ายนะฮะง่ายมากๆเลยนะแต่ถ้าสมมุติว่าใครดวงไม่ดีจริงๆนะครับในการตีเนี่ย อาอาจจะได้ชิ้นสองชิ้นก็นั่นแหละนะฮะมันก็การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะแต่ผมตีสักสิบครั้งนะเสริมประสิทธิภาพมาสิบครั้งนะมีครั้งหนึ่งที่เคยพลาดนะครับได้ประมาณหนึ่งชิ้นหรือว่าสองชิ้นนี่แหละนะจำไม่ค่อยได้แล้วนะฮะก็ลองกันดูนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมก็เอาไปขายนั่นเองนะครับ ส่วนหินเพิ่มประสิทธิภาพนะครับเราจะหาได้จากที่ไหนเนาะไอ้เจ้านี่นะครับซื้อเอาก็ได้ใช่ไหมเพราะมันมีตาช่างนะครับซื้อเอาก็ได้หรือว่า ไปซื้อรายวันนะครับไปซื้อรายวันที่ พ่อค้า ของจิปาถะนั่นเองนะทุกคนเนี่ยเขาก็จะขายยี่สิบอันต่อวันนะครับผม ไม่ก็ไปเก็บบอสไปเล่น quest เล่นอะไรก็จะได้มานั่นเองนะครับผมไม่ค่อยขาดแคลนเลยนะครับผมที่เล่นมาดูสิผมมีเจ็ดร้อยกว่าอันนะครับ นะครับ แล้วก็ส่วนใครไม่ซีเรียสเรื่องทองแดงนะครับไม่ซีเรียสเรื่องหินนะก็ทุนก็จะประมาณเจ็ดสิบสามทองนะก็กำไรล้วนๆแหละนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะฮะหวังว่าทุกคนก็จะได้เทคนิคดีๆนะการหาทองจากการตีไอเทมบวกหกนั่นเองนะครับผมง่ายมากๆเลยนะครับแต่ว่าต้องมีทุนนิดนึงนะทุกคน ก็สำหรับไกด์นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ต้องขอตัวนะฮะไปเก็บ quest ก่อนนะครับยังไม่ได้เก็บเลยนะฮะ อ่ะแย่จังนะครับผมโอเคครับผมก็ไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจให้หน่อยแล้วกันแล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเราก็จะมีไกด์ดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนั่นเองนะครับโอเคไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย ครับผม